ข้าวเม็ดเต็ง
คุณพี่หนาน
ปนานปนาน
โอ้สู ปีนี้นี่สูว่าเข้าเฮางามก่อ
งามกาปีเนี้ยตั้งแต่เฮาใจปุ๋ยกับหัวคนป่ามานี่บ่ผิดหวังแท้ๆนะ
ทั่วโอ้ เออเนาะ
แล้วปีนี้นะ
กะหัวคนปลานี่เขาท่าแต่
เข้ากับซ้ำแปลงสู
เออ
แน่
น่ะ
จะได้ปอกได้ตังกันกำมือละ
สาตุของมันขายได้แปลงๆข้าขอไปเปลี่ยนโซ่ไว้เนอะ
ไปลืมแปลงนมตัวเนอะ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวจัดการอีล่า
เออสูนี่นะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า
งวงใหญ่ ยาว คนนี้
เซลเซล
เอาห้องสูเอาห้อง
เซล
ใช่
ปุ๋ยยังเหลืออยู่ก็ป่ะ
โอ้ไอ้หนานไอ้หนานเซียว
อ๋อ
ปุ๋ยเหลืออยู่ก็
อุ้ย
ปุ๋ย
เอาละ
เออบักใครมีแล้วเฮ้ย
ขอห้าโมดแล้วอ่ะ
ก็ให้มันไปเอาที่อีล่าบ่
เออป่นตีล่าตีล่า
ที่ล่าเหรอ
เอออีล่าอยู่ตรงพวกอีล่ามีเป็ดกระสอบป่ะ
ป่น ป่น
ห่างโต้งเหรอ
แม่น
อีล่าห่างโต้งมันเหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปขอแบ่งที่ละ
ฝั่งว่านฝั่งปิกฝั่งเมือใครอาบน้ำเลยเฮ้ย
แสนสุขใจนั่งพอของควายจะได้มาใหญ่เต้าหน้า
อุ้ยฮ้อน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 
ละ
เจ้า
วันนี้หอน้อยเนอะละเนอะ
อุ้ยฮ้อนขนาดฮ้อนใบฮ้อนบอด
เฮ้ยเฮ้ย ต่อต่อต่อ โอ้ของล่านี่ก็งามนะแกเนาะวันนี้เนาะ
เจ้า
ปดท่า เข้านี่เขียว ไอ้ล่านี่ขาวด้ะ โอ้เต็งขนาดละเต็งเต็งเต็งขนาดละ
เข้ากะ
ฮะ
เข้ากะเต็งอะ
โนมิล่านี่กะ
วะ ไอ้หนานก็อู้ไปเรื่อย
พี่หนานคนยามกำ
ว่ามาหยัง
ฮะ
ว่ามาหยัง
นากะที่เต็งเต็งเนี่ยเต็งเต็งเนี่ย
อุ้ยพี่หนานก็ว่าไปเรื่อยเนี่ยไปเรื่อยอะก็เคยก็มีห้าหนีปีก็มีห้าน่ะ
ฮะ ก็มีฮั่นก็มีฮั่นก็เขามีปูนลงมาที่มีนี่หรอ
ก็มันน่ะ
ก็นี่
อายเปิ่นกะ
ก็มีล่ากับไอ้หนานสองคนแล้วเนาะไม่เซล ไม่เซล
เออ
เออน่าได้ขอที่ล่านี่กำเนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออหันก็
โอ้ยพี่ก็อย่างเงี้ยไปเลย
เออมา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 
เฮ้ย
ไม่
ไอ้อย่างน่ะ
โอ้ก็ขอแล้วรู้
เต๊กะ
เออก็ขอแล้วอ่ะ
มาเอามาเอาอายเขาเปิ่นกันวะนะ
ไม่เซล
เออ
อีล่านบ่เฮือ
โอ้ล่ะ ก็ของดีก็เปลี่ยนกันใจกาจะไปจี้ไอ้อย่างหา
อีปี้ก็ว่าไปเลยอย่าไปฮื้อง่ายๆอย่างใด
ว่าเท่าอุนักว่าเท่าอุนักมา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 
บาดได้นะ
มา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 
เคยก็มีฮั่นละเคยจะว่าเฮ้อ
มันจะไปว่าอันหยังแต่กี้พี่นานก็คอมันแล้ว
ขอยังได้ขอแตกะ
เออถามมันก็ได้เซลเซลเซลขวัญ
เออ เออ
เออเนี่ยเนอะจะมาขอที่ล่านี่เนอะ
โอ้อีลามคือมันแหกกา
เอออันก็
คือมันแล้วๆแหจะได้ไปการไผการมัน
เคยก็ว่าไปเลยก็ฮื้อง่ายๆเลยกะ
เออคือมันแล้วๆไปแห
โอ้ย
อันก่อน
เฮ้ยข้าวเม็ดเต็ง
แล่แล่แล่ไม่ได้จัดแล้วนะเ
อุ้ยเม็ดเต็งเม็ดเต็งเม็ดใหญ่เม็ดหลวงเม็ดหนุ่มเม็ดนวลไหนๆอะ พี่หนานก็ขอเอาหน้าสุนเนี่ยจะเกาหน้าลาเนาะ
พี่หนานเนาะพี่หนานเมื่อใดจะแล้วเมื่อใดจะแล้ว
อีหลาง อันก็เนี่ยไอพี่มันก็ไม่ใช่ว่าอย่างอันก็เคยมันก็ไม่ใช่ว่าอย่างกันอันล่ะ
พี่หนานเนาะพี่หนานไอ้หยังก็บอก
แล้วอกแล้วใจพี่หนานละ นอนมือน้องๆนอนมือน้องๆ
เคยแฮม ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
อย่างล่ะมันลงมาดีลงมาดีตะก้น
ปีก็อีปีละ
นานก็ปะอุ้ยไอ้หยังเนี่ย
ไอ้ยังอีละ
คือพี่หนานเนี่ยไปเลยไปเลยอะ
เนี่ยไอ้ยังมาเดี๋ยวนี้
ก็อีปี้เพิ่งมาเนี่ยอย่างมาขออนุญาตล่าเนี่ย
โอ้ ก็แค่มันมาขอปุ๋ยก็แบ่งปันกันไปมันจะไปเป็นหยัง
โอ้
มาปุ๋ยมาเปื่อยอย่างที่ไหนมันขอยุบดมมันขอยุบดมล่าเนี่ย
ฮะ
มาเดียวเนี่ย
โอ้
ยุบไปบุญล่ะ
ที่มาขอนั่นนะ
ขอยุบนมล่านี่
ขอยุบนมอีกละ
เออ
ปัดโต
ตายแล้วไอ้นั้น
บันนานบันนานบัสซิลบัสซิล
ไอ้นาน ไอ้นานยุบล้มอีละ
เฮ้ยเลิกก็ได้
จะได้สู
เนี่ยนมน้องเมียฮะไอ้เซลจันหมามึงยบนมน้องเมียฮะมึงโดนแน่
ได้สู ไหนเปื้อนชัว
มานานมานานมึงยกนมน้องเมียฮะมานาน มานาน มึงยกนมน้องเมียฮะมานาน
มานานบัสเซลจันหมามึงยบนมน้องเมีย
เมียให้ยังขนาดหาไปที่เคยหายังไม่ได้ยกมานานมานานกันฮะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืน